สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับก็วันนี้ผมก็จะมา reaction หนังของเพื่อนผมนะครับผมซึ่งเพื่อนผมมันได้อัปโหลดหนังของมันลงช่อง YouTube นะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็จะมา reaction หนังที่ เพื่อนผมมันทำนะครับผมเพราะว่าหนังเรื่องนี้นะครับผม ผมได้แสดงแบบ มีบทเยอะมากนะครับผมก็ใครที่ได้ดูหนังของเพื่อนผมเรื่องที่แล้วจากที่ผมทำคลิป reaction ครั้งที่แล้วนะครับผมก็จะรู้ว่า หนังเรื่องนั้น ผมมีบทแค่บทเดียวก็คือแค่ขับรถออกมาแล้วก็ขับรถกลับไปแค่นั้นนะครับผม ก็มาหนังเรื่องนี้ปุ๊บผมก็มีบทบาทเยอะพอสมควรนะก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวหลักหรือเปล่าแต่น่าจะเป็นตัวหลักกันแหละ ก็ก่อนที่เราจะไป reaction หนังของเพื่อนผมกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิปด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู reaction หนังมันเลยดีกว่านะครับ ก็อาจจะไม่ได้เปิดกล้องเหมือนคลิปที่แล้วนะครับผมเพราะว่า ไม่ได้ reaction ในคอมนะครับผมเรามา reaction ในโทรศัพท์นะครับไปเราไปดูกันเลยดีกว่า ก็เรื่องมันก็จะชื่อว่า ลัทธิอีกากะโหลกนะครับผม ไม่รู้ว่าเสียงจะดังไปหรือเปล่านะเสียงในคลิปอะ อันนี้ถ้าใครอ่านไม่ออกก็ stop แล้วอ่านได้นะครับผมถ้าใครอ่านไม่ออกนะ stop แล้วสามารถอ่านได้ ปี1913นะครับ
ทางสะดวก
คลิป reaction ก็อาจจะไม่พูดเยอะนะครับผมเพราะว่าเราต้องดูหนังนะครับ ใครบ้าเลยจะมาดูหนังแล้วพูดมาก
พอละฉันจะไม่หนีอีกแล้ว
ดูไม่รู้เรื่องกันพอดี
เฮ้ย นี่แกจะบ้าหรือวะ นี่แกคิดอะไรของแกอยู่เนี่ย
เราเป็นทหารนะเว้ยเคน ฉันจะไม่หนีอย่างคนขี้แพ้อีกแล้ว เคน แกบาดเจ็บอยู่นะนายหนีไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันตามไป
มันอันตรายมากเลยนะนนท์ ฉันว่าเราหนีไปด้วยกันจะดีกว่า
แกลืมไปแล้วเหรอว่าเราได้พรจากลัทธิอีกามายามันนะ ใช่แล้วเราจะได้รับพลังอีกาและเป็นอมตะ
แต่เรายังไม่เคยได้ใช้พลังอะไรนั่นเลยนะนนท์ เกิดว่ามันใช้ไม่ได้จริงเนี่ย แกก็จะตายเปล่าเลยนะ
แต่มันก็คุ้มที่จะเสี่ยงนะเคน ฉันสัญญาว่าฉันจะตามแกไป
ฉันคงห้ามแกไม่ได้สินะ งั้นก็แล้วแต่แกเถอะ มันอาจจะช่วยป้องกันให้นายได้นะ
เปิดมาก็สงครามเลยนะครับผม <coughs> เจ็บคอ
แกไปเถอะเดี๋ยวฉันตามไป
เปิดมาก็สงครามเลยนะครับผมช่วงยุคสงครามนะ
ทางเราพบ ทหารสองนายอยู่ในลัทธิอีกาครับ พวกมันห่างจากเราไปเท่าไหร่
ผมชอบทหารคนนี้มากเลยนะหน้ามันเข่งดี
ที่ผมคาดเดา พวกมันคงไม่อยู่ห่างจากพวกเรามากนัก
เนี่ยไอ้ทหารคนนี้หน้ามันเข่งดี
พวกมันได้รับบาดเจ็บ มันคงไปไม่ไกลมากนัก
พวกมันกำลังหลบหนีพวกเราอยู่ แล้วทางเราแจ้งมาหรือเปล่าล่ะ ว่าทั้งสองคนน่ะ บาดเจ็บจริง
ทางเราก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ยังไงก็ตาม พวกมันเป็นคนของลัทธิ เพราะฉะนั้น อย่าประมาทเด็ดขาด ครับ
เนาะอย่างเฟี้ยวทหาร เป็นการพรางตัวที่เนียนมาก <coughs> นี่เขาลงทุนนะเนี่ยเพื่อนผมมันลงทุนนะเนี่ยตอนนี้ นี่เพื่อนผมมันลงทุนเนี่ย ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้เจ็บคอ เจ็บคอบ่อยมากช่วงนี้ เฮือโดนยิงไปแล้วหนึ่งนัด <coughs> เอออีกหนึ่งนัด ตาย
ไม่ออกมาลูกน้องแกตายนะ
กระสุนหมดแล้วสิ
เออ เรื่องหลักๆมันก็จะเกี่ยวกับ
นี่นายฆ่าพวกมันหมดเลยเหรอ
ลัทธิอีกานะครับ
ก็แค่บางส่วน
บางส่วน
มันเป็นสมาคมอะไรสักอย่าง
หมายถึงว่านายกำจัดพวกมันได้
เฮ้ย
แล้วการใช้พลังของนายเนี่ยเป็นไงบ้างล่ะ
ฉันไม่ได้ใช้พลังเลยนะ แต่ฉันรู้สึกว่า ฉันเป็นอมตะ
ฉันก็รู้สึกได้นะว่านายก็บาดเจ็บมาเหมือนกัน
แต่หน้าดาบเมื่อกี้มันแปลกๆนะ
ทำไมล่ะ
เหมือนมีมีดที่อาบอาคม
แสดงว่าดาบของมันเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเพราะมันทำให้นายบาดเจ็บได้
จริง พวกเราอ่ะมีพลังอมตะนะ แต่ตอนนี้คงสู้ทั้งกองทัพไม่ได้หรอก
ทหารทั้งกองทัพเลยเหรอแต่ฉันว่าตอนนี้นะเราควรที่จะงดใช้กำลังจะดีกว่า
งั้นก็ดีสิ แต่ตอนนี้ฉันกลัวว่าพวกเราอ่ะ จะหลบซ่อนได้อีกไม่นาน ขอให้โชคดี
เฮ้ย
เราไปกันเถอะ
เสียงระเบิดเลยนะ อันนั้นเสียงระเบิดเลยนะ
หลายปีผ่านไป ลัทธิอีกามายา ได้ล่มสลายไป
อืม
เนื่องจากถูกกองกำลังฝ่ายต่อต้าน เข้าทำลายไป จนกระทั่ง ลัทธิอีกากะโหลก ได้ก่อตั้งขึ้นมา ทดแทนลัทธิอีกามายา ที่ล่มสลายไป แต่ก็ยังที่สืบต่อรุ่นสู่รุ่น พยายามที่จะทำลายลัทธิทิ้ง ซึ่งทายาทที่เหลืออยู่ ก็ล้มตายและถูกฆ่าไป จนเหลือเพียงเหล่าบุตรของตระกูล ที่ยังคงรอดชีวิตอยู่ มีดังนี้
ก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่องหน่อยนะครับผมก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน
บุตรคนที่หนึ่ง แซค บุตรคนแรกที่รอดชีวิตจากการทำลายลัทธิ ปัจจุบัน ไม่ได้สืบทอดการเป็นแกนนำลัทธิอีกากะโหลก
ทุกคนต้องตั้งใจฟังดีๆนะครับ
ตอนนี้ได้เช่าบ้านอยู่ที่บ้านเช่าหลังหนึ่ง บุตรคนที่สอง อาร์ต บุตรคนที่สองที่รอดชีวิตจากการทำลายลัทธิ ปัจจุบัน ไม่ได้สืบทอดการเป็นแกนนำลัทธิอีกากะโหลก ตอนนี้ ได้ย้ายไปอยู่ที่ต่างจังหวัด บุตรคนที่สาม ยู บุตรคนที่สามที่รอดชีวิตจากการทำลายลัทธิ ปัจจุบัน ไม่ได้สืบทอดการเป็นแกนนำลัทธิอีกากะโหลก ตอนนี้ ได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองหลวง เพื่อสืบหาประวัติของฝ่ายกองกำลังต่อต้าน
ตอนนี้ดูมา9 นาทีละ
บุตรคนที่สี่
น่า
เวฟ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาแค่รูปอย่างเดียวนะครับผม
บุตรคนที่สี่ที่รอดชีวิตจากการทำลายลัทธิ ปัจจุบัน ได้สืบทอดการเป็นแกนนำลัทธิอีกากะโหลก ซึ่งตอนนี้ เขารับการศึกษา
ซึ่งก็ไม่ได้เป็นรูปปัจจุบันนะครับผมในรูปในคลิปในหนังมันเนี่ยนะไม่ใช่รูปปัจจุบันนะครับผม
อยู่แผนก การตลาด บุตรคนสุดท้าย
เป็นรูปตั้งแต่
เชอรี่
ปีที่แล้วล่ะ ก่อนที่จะขึ้นปวช 1อ่ะ
บุตรคนสุดท้ายที่รอดชีวิตจากการทำลายลัทธิ ปัจจุบัน ไม่ได้สืบทอดการเป็นแกนนำลัทธิอีกากะโหลก เนื่องด้วยสาเหตุ ที่เป็นหญิง ตอนนี้ ได้รับการเลี้ยงดู โดยคนที่ชื่อว่า เคน กฎหลักๆของการเป็นแกนนำลัทธิ คือ ต้องฝึกฝน และศึกษา เพื่อนำมาซึ่งอำนาจ ที่จะใช้เปิดห้วงมิติ หรือห้วงเวลา เพื่อปลดปล่อยบางอย่างนั้น ออกมา เพื่อเป็นการเผยแพร่ออกไปในทั่วทุกแห่ง
เป็นคลิปเดียวที่ผมไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมาก
ไม่ทราบว่ามีอะไรผมรับใช้ไหมครับ
ฉันอยากรู้ว่าตอนนี้
ลัทธิอีกากะโหลกได้รับการยอมรับจากสังคมหรือยัง
สำหรับตอนนี้แล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคมนิดหน่อยแล้ว แต่ตอนนี้แล้วท่านอย่าออกไปนอก
ทำไม แกกลัวพวกฝ่ายต่อต้านงั้นเหรอ
แต่ในตอนนี้ท่านต้องมีพลังมากกว่า
เปิดเสียงเบา เปิดเสียงเบาไม่รู้จะได้ยินเสียงผมพูดหรือเปล่านะ
แกคงจะเห็นฉันเป็นลูกผสมสินะ
ใช่ครับท่านไม่มีพลังเทียบเท่ากับ
ต้องเพิ่มเสียงหนังเยอะๆเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงในหนังอีก
อีกากะโหลกที่ไม่ใช่ลูกผสมหรอกครับ
เออ รู้แล้วนะ
ยังไงท่านตอนนี้ก็ต้องไปฝึกพลังให้มากกว่านี้ เดี๋ยวท่านไปปรึกษาแผนกไอทีด้านบนนะ หัวกะโหลกอีกานี้เป็นสิ่งที่สำคัญต่อลัทธิเรา
นี่คือสิ่งที่ต้องเอาไปให้แผนกไอทีดูใช่ไหม
อืม
นี่เป็นสิ่งยืนยันไม่ว่าท่านจะเป็นหัวหน้าเราก็ตาม
แล้วแกคิดว่าไอ้แผนกไอทีเนี่ยมันจะสอนนานไหม
ไม่นานหรอก อย่างน้อยท่านก็ได้ประโยชน์นิดนึง
อืม
เชิญนะ
เฮ้ย เข้าไปแล้ว
คงจะเป็นเรื่องการฝึกฝนสินะ
มันก็ใช่แหละ เพราะว่าลัทธิเรามีแค่นี้แหละ
อืม
คุณก็ต้องอดทนอีกหน่อยนะ เพราะอีกไม่นานคุณจะได้เป็นแกนนำสำคัญ
มันก็ใช่นะ เพราะว่าฉันเป็นบุตรคนเดียวของตระกูล
เรื่องที่ผมจะสอนต่อไปนี้ คุณก็ต้องช่วยฟังหน่อยนะ
อืม
คุณจะสอนอะไรก็รีบสอนนะ อย่างเช่นการเปิดห้วงเวลาใช่ไหม เหมือนเคยเรียนมาอยู่นะ
ถ้าผมสอนบทนี้เสร็จถือว่าจบบท
ท่านครับ ถ้าจบบททดสอบแล้ว เชิญลงไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้คุณดูแค่หนึ่งรอบเท่านั้น
อืม
นี่คือห้วงเวลาที่สะท้อนถึงอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ท่านสามารถดูว่าเหตุการณ์ไหนจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ปี 2001นั่นเหรอ
ถ้าท่านแก้ไขไม่ได้ไซมอนจะเป็นฝ่ายที่ครอบครองแทน ท่านคงไม่อยากให้มันเกิดขึ้นใช่ไหม ถ้าท่านหยุดสงครามครั้งนี้ได้ วังวนที่ไม่จบสิ้นอาจจะหยุดลง
2012
ไม่ทราบว่าทำไมกันนะครับ
หนึ่งวันก่อนสิ้นปี
ฉันไม่น่าเชื่อเลยว่าฉันจะได้เป็นแกนนำลัทธิเลย
น่า
อ้าว แล้วนายท่านไม่ชอบเหรอครับ
ใส่ชุดสูท
ฉันเหมือนได้รับภาระต่างๆ
โคตรเท่โคตรหล่อ
แล้วแต่ละอย่างมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆด้วย
แต่สิ่งที่ยากที่สุดคือการเปิดห้องมิตินะครับ
ใช่ ทั้งห้วงมิติแล้วก็ห้วงเวลา แต่เรื่องที่ฉันกังวลที่สุดก็คือเรื่องไอ้ไซมอน
เรื่องการกลับชาติมาเกิดของไซมอนนั่นแหละครับ
ฉันกลัวว่ามันจะเป็นวังวนไม่จบสิ้น ไอ้ไซมอนมันเป็นฝ่ายต่อต้านมาตั้งแต่สมัยนนท์ยังไม่ได้รับพลังอมตะเลยด้วยซ้ำ
มันก็นานมากเลยนะครับ เพราะคุณนนท์มีชีวิตของพวกเขา
ใช่แล้ว เออต้า ฉันมีอะไรจะถามแกหน่อยว่ะ
อะไรเหรอครับ
ตอนนี้แกยังได้ติดต่อกับไอ้ไซมอนที่กลับชาติมาเกิดอยู่หรือเปล่า
อ๋อ ไซมอนเป็นหัวหน้าแก๊งผมสมัยคุณแพทใช่ไหมครับ
อืม
ตั้งแต่น้องของไซมอนตาย ผมก็ไม่ติดต่อเลยครับ
โอเค very good
อืม
สิ่งที่คุณนนท์ให้คุณลงมาข้างล่างก็คือ
ลงทำไมเหรอ
เขาลาประจำศีลเพื่อฝึกฝนพลังครับ
ให้เขาไปเถอะฉันอนุญาต
แต่อีกวันหนึ่งก็จะปีใหม่แล้วนะครับ เป็นปีอาถรรพ์ของตระกูลคุณ
แล้วไงอ่ะ ฉันไม่แคร์ขอโทษด้วยละกัน
อือหือ เป็นการ กวน สักเล็กน้อยนะครับ ตอนอัดหนังนี่คือถ่ายหนังนี่ตอนคือแบบตอนถ่ายหนังนี่คือแบบมีเสียงนกกิ้ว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 เต็มไปหมดนะครับ ก็อาจจะมีเสียงนกเยอะนะแต่ไม่ใช่เสียงของบ้านผมนะครับผมเสียงในหนังนะตอนถ่ายนี่นกเยอะมาก
อะไรนะเคน
ฉันก็มาดูการเป็นแกนนำโง่ๆของแกไงล่ะ
แกจะมาพูดกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วไงวะ ฉันไม่ได้เป็นคนรับใช้แกเหมือนกับไอ้นนท์สักหน่อย
แกต้องการอะไรกันแน่
เรียกว่าขอจะดีกว่า แกมีอำนาจอยู่ในมือแล้วแท้ๆ แต่แกจะไม่ให้เชอรี่น้องสาวแท้ๆของแกได้เป็นแกนนำ
พวกมันทำไม่ได้ เพราะกฎตระกูลฉันไม่ให้ผู้หญิงเลื่อนขั้น
แล้วมันกฎเก่าเว้ย ตอนนี้แกได้เลื่อนขั้นแล้ว สิทธิ์ก็อยู่ในมือของแก
ฉันไม่น่าเชื่อเลยว่าเชอรี่อยากจะเป็นแกนนำด้วย
ก็เพราะแกมันไม่เคยใส่ใจในตัวของน้องสาวแกหรือคนในตระกูลเลย
ก็มันเหลือแค่ฉันแล้วนี่คนอื่นเขาก็หายหัวไปไหนกันไม่รู้ ใช่ ฉันมีสิทธิ์อยู่ในมือ ฉันไม่แก้ปัญหาต่างๆอะไรเลย ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะให้เชอรี่เลื่อนขั้นขึ้นมาแทนฉัน
เฮ้ย แกได้รับการสอนได้รับพลัง แล้วแกยังจะถอนตัวอีกเหรอวะ ก็ให้เชอรี่เลื่อนขั้นมาคู่กับแกสิ เหมือนราชากับราชินีไงล่ะ ตำแหน่งก็เท่ากัน แถมแกก็ไม่ต้องถอนตัวด้วย
ฉันขอโทษนะที่ฉันดูแลเชอรี่ได้ไม่ดีพอเท่ากับแก ทั้งๆที่เขาเป็นน้องสาวฉันแท้ๆ
อืม
แต่แกก็อย่าบอกเขาล่ะ ว่าฉันมีอายุมาหลายปีแล้ว
ดูแล้วนะฉันไม่บอกหรอก ขอบคุณนะที่เลือกคนไม่ผิดเลย ที่ให้แกมาดูแลน้องสาวฉัน
ฉันก็รักเขาเหมือนกับน้องสาวแหละ โชคดีนะ
อืม ปี2013ปีใหม่แล้วเหรอเนี่ย
หวังว่าสงครามนี้จะยุติลงสักทีนะ เป็นไงอ่ะ พบจุดอ่อนอะไรของมันบ้าง
แทบไม่พบอะไรเลย และที่สำคัญนะฉันแทบไม่ได้ข้อมูลล่าสุดของมันเลย
อีกามายาคือความมืดมิดอยู่ใต้เงาและเล่ห์กล หรือภาพมายา นั่นคือสิ่งสำคัญที่เราต้องหาจากอีกากะโหลก
ว้าว
เมื่อก่อนพวกเราเคยกำจัดมันได้ เมื่อถึงมือเราทำไมเราจะทำไม่ได้ล่ะ
แต่ตอนนี้เราไม่มีกองกำลังเลยนะ เรามีแค่สองคนเอง
ตอนถ่ายนี่ฝนตกนะครับ
เสียดายที่อเล็กลูกน้องคนสนิทของฉันตายไปก่อนในชาตินี้
ไม่จำชาติที่แล้วของนางได้หรอก
มันอาจจะเป็นบ่วงกรรมที่ติดมาในชาตินี้ก็ได้ เหมือนมันเป็นสิ่งที่ฉันจะต้องทำจนกว่าจะไม่มีลัทธิอีกา
อย่าบอกนะว่าเป็นวังวนที่ไม่มีที่สิ้นสุด
ใช่ และฉันนี่แหละ ที่จะเป็นคนหยุดมันในชาตินี้
ตอนถ่ายนี่ฝนตกด้วยนะ
มันมาแล้ว
นี่ ได้ยินเสียงฝนไหมแกปะแปะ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 น่ะเสียงฝนนะตอนถ่ายก็ฝนตกนะ
ไอ้นั่นอ่ะ มันคือสัญลักษณ์ของลัทธิแกใช่ไหม
ใช่มันก็ไม่ค่อยสำคัญด้วยอีกอย่างหนึ่งเกะกะด้วย
เกะกะก็วางเถอะ
โอเคครับ
ฮ่ามีความกวนนะครับผม
ป้าอย่าบอกนะว่าแกก็เป็นพวกของไซมอนนะ
ก็อย่างนี้แหละไม่ใช่มีแค่สิ
แกเห็นนี่ไหม ถ้าฉันล้มแกได้ ฉันก็ยังมีอำนาจและกองกำลังพอที่จะยึดประเทศนี้
มันไม่ง่ายนะ
อืม
นี่สินะหัวหน้าหน้าที่ปัจจุบันได้สู่ความกล้าของนาย
ใช่แล้วใช่สิ
อย่างแกมันจะไปทำอะไรได้ ขนาดบุตรคนที่หนึ่งฉันก็ยังโค่นมันมาแล้ว
อืม เสียงฝนโคตรดัง
โค่นได้แต่แกก็ยังฆ่าเขาไม่ได้นี่
จะลองดูไหมล่ะ
เชิญข้างนอกเลยครับ
ฮ่ามีการท้า
ไม่เอาออกไปเหรอ
ไม่เอาอะเกะกะ
มีการท้าด้วย
ดูเหมือนว่าแกจะไม่ค่อยชอบแกะกะโหลกนี้เท่าไหร่
เหมือนสุดๆรันเลยเอาจริงๆถ้ายืนแบบเนี้ย เอาเสื้อขาวออกนอกกางเกงใส่เสื้อดำด้านนอก
ไม่คิดว่าจะมาตัวเปล่ากันเหรอแต่ถ้าขอเวลาแป๊บนึงขอเวลาถอดสูทแป๊บผมมันเปื้อนมันไม่คุ้ม เร็วๆเลย คุณกำลังของเราไหม ใจเย็นสิครับพี่
<laughs> เป็นการถอดสูตรที่ <coughs> ทุเรศมาก
นี่กับปืนไม่โกงเหรอวะ
เอาจริง
มึงไปเอามาตาไม่ใช่เหรอวะ
ไม่กูจะบอกนะเว้ย
ก็กูไม่มีอ่ะ ฉันจะแสดงอะไรให้แกดู
เอ้ามันหายไปไหนแล้วอ่ะ
ฮัลโหล
เฮ้ย จะเอาวิชานี้จากไหน
อืม
ก็แกเป็นคนสอนฉันนั่นแหละไอ้โง่
เฮ้ยมีการด่าด้วย
มันมาฉันให้แกมันเป็นของปลอมนะ
ฉันก็มัวนั่นแหละฉันไปศึกษามาเพิ่มนิดนึง
เราลง
อืม
ไม่เห็นเป็นไรเลย
โอ้โห นี่เจอหัวโขก
เก่งกันนี่นะ เก่งเหี้ยอะไรวะ ว่ามันล้างมากนะ
เห็นไหมหัวหน้าออกก่อน
โอ้โห <laughs> เสื้อเปื้อนหมดละ เป็นการต่อสู้ที่จบง่ายดายมาก สู้แป๊บเดียวจบ
นี่คือกระสุนที่จะปราบแกตายซะ
ฉันเห็นแกจนเบื่อแล้วล่ะไซมอน
มาเข้าเรื่องกันดีกว่าไหนๆแกก็มาละ ฉันจะขอไปจำศีลกับตรงนู้นสักพักหนึ่งงั้นฉันขอฝากดูแลน้องสาวฉันด้วยล่ะ
ได้สิ
งั้นเจอกัน
และไอ้คนเมื่อกี้มันหายไปไหน
พลังของลัทธิอีกากะโหลกคือการฟื้นฟูและการย่อยสลาย ซึ่งฉันจะมอบชีวิตให้กับศัตรูแทนที่จะฆ่าทิ้ง เพราะเป็นโอกาสที่จะให้ศัตรูได้กลับใจ
อืม
ฝึกสำเร็จแล้วสินะ
เวฟ แกฝึกเสร็จแล้วสินะ
อาจจะดูไม่มีเสียง
เวฟ นี่แกทำสำเร็จแล้วเหรอเนี่ย
หนังมันก็แบบมีอะไรปริศนาเยอะนะหนังเพื่อนผมน่ะส่วนมากมันจะมีปริศนาอะไรเยอะไม่รู้เต็มไปหมด
ขอบคุณนะเคน ที่แก
อันนี้ก็เป็นพนักงานเงินเดือนนะครับผมพนักงาน
ไว้ชีวิตฉัน และให้ชีวิตใหม่กับฉัน
กินเงินเดือนนะ
ตอนนี้พี่อยู่ที่ตลาดนะ เดี๋ยวเชอรี่ก็ไปกับแซกก่อนเลย และให้แซกไปส่งที่หน้าปากซอย เดี๋ยวพี่จะไปรับ
ลิลลี่เสร็จหรือยัง
เดี๋ยวพวกพี่จะมากันครบแล้วนะ เร็วๆหน่อยล่ะ
รู้แล้วนะพี่แซคหนูกำลังจะออกบ้านแล้ว ให้หนูออกบ้านก่อนนะบ๊ายบาย เจอกัน
ผมชอบตอนจบมากเลยจริงๆ ดูสภาพผมดิโอ้โห
เฮ้ยพวกขี้เกียจเอ้ย
สภาพผมนี่คือแบบ ผมโคตรสั้นอะ สภาพผมนี่คือผมโคตรสั้นอะ ดูจากตอนที่เป็น หัวหน้าลัทธิกับตอนนี้นะ
เอาไอ้เว็บหาอะไรอยู่เหรอ
ผมแตกต่างมาก ผมตกใจกับตอนจบมากเลย ว่า ทำไมหน้าตาผมเป็นแบบนั้น ก็ ตอนนี้เราก็ได้ดูหนังของเพื่อนผมจบไปแล้วนะครับผม ก็ สนุกเหมือนกันนะครับผม สนุกนะผม ก็ใครที่อยากดูหนังมัน หรือว่าอยากติดตามผลงานมันนะครับผมก็ สามารถไปกดติดตามได้ที่ช่องอีกาฟิล์มนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องมันไว้นะครับผม แล้วก็ทิ้งลิงก์หนัง เรื่องนี้นะครับผม เผื่อใครที่อยากไปดูนะครับผม ก็ช่วยไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมในการพัฒนาหนัง ต่อไปด้วยนะครับผม แบบไปช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องมันนะครับผม ช่วยไปดูหนังมันนะครับผม แล้วว่าไปคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ไปช่วยเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมนะครับผม มีกำลังใจในการพัฒนาหนังต่อไปนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิดก็อาจจะไม่ได้ไปถ่ายนะ ก็อีกงานเลยอาจจะไปถ่ายแล้วก็ทำหนังมาเพิ่มอีกเรื่องนึงนะครับผม ก็ฝากไปเป็นกำลังใจให้มันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ในการกดไลค์กด Subscribe นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็ใครที่อยากดูก็สามารถไปดูได้นะครับผม หนังช่องมันนะ